กรุกโต พิงโกะมาละจ้า สวัสดี เราคือพิงโกะ วันนี้ขอเสนอ creepypasta Gateway of the Mind Gateway of the Mind เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญออนไลน์ ปรากฏขึ้นครั้งแรกในเว็บไซต์ creepypasta เมื่อปี 2010 เกี่ยวกับเรื่องราวการทดลองเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1983 ซึ่งมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่เคร่งศาสนาได้เริ่มการทดลองสุดเถื่อนมาใช้ภายในสถาบันวิจัยลับ โดยมีทฤษฎีที่ตั้งต้นเอาไว้ว่าหากทำลายแล้วซึ่งประสาทสัมผัสทั้ง 5 คนผู้นั้นจะมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นและติดต่อกับพระเจ้าได้ และหลังจากเปิดรับอาสาสมัครก็ได้ชายชราเข้ามาเป็นหนูทดลองให้กับโครงการนี้ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่มีอะไรที่ต้องสูญเสียแล้ว อยู่ไปก็เท่านั้น รวมถึงเชื่อว่าคนที่มาเป็นอาสาสมัครในครั้งนี้ คงจะไม่มีชีวิตรอดกลับไปเป็นแน่ เมื่อได้หนูทดลองแล้วทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้จับเขามัดติดกับเตียง ค่อยๆผ่าเอาเส้นประสาทสัมผัสที่เชื่อมต่อกับสมองออกจนหมด จนชายดังกล่าวสูญเสียทุกประสาทสัมผัสไปหมดสิ้น ทั้งการได้ยินมองเห็น ลิ้มรสดมกลิ่น และความรู้สึก อยู่ตัวตนเดียวโดยไม่สามารถติดต่อกับทีมนักวิทยาศาสตร์ภายนอกได้ เหลือเพียงแค่จิตใจของเขาเท่านั้นที่จะเป็นเพื่อนในความมืดมิด ผ่านไปได้2 วัน เรื่องราวขนหัวลุกก็เริ่มต้นขึ้น จู่ๆชายชราก็ร้องไห้ออกมา เพราะเขาเริ่มได้ยินเสียงภรรยาที่ตายไปแล้วดังก้องอยู่ในหู ทั้งๆที่เขาหมดแล้วซึ่งประสาทสัมผัสทั้ง5ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ เขาสามารถตอบกลับเสียงภรรยาที่ล่วงลับได้เช่นกัน ทีมนักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจ จนกว่าชายชราจะสามารถเรียกชื่อญาติที่ตายไปแล้วได้ จนกระทั่งชายชราผู้นั้นได้พูดถึงชื่อญาติของเขาที่ตายไปแล้วของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดได้ บางอย่างซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ มาจนถึงตรงนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนกลับถอดใจ ขอถอนตัวจากการวิจัยเพราะมันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกที ผ่านไปสัปดาห์หลังจากที่ชายชราติดต่อพูดคุยกับคนตายผ่านความคิด เขาก็เริ่มเปล่งเสียงอย่างเจ็บปวดมากขึ้น ตะโกนว่าได้ยินเสียงมากเกินไปจิตใต้สำนึกของเขากำลังถูกเสียงปริศนาเข้าถล่มอย่างไม่หยุดยั้ง ดิ้นไปดิ้นมาบนเตียงอย่างเจ็บปวด และร้องขอยากล่อมประสาทจากนักวิทยาศาสตร์เพื่อหยุดเสียงหลอนๆในหัวเขาซะ แต่มันก็ดีขึ้นแค่3 วันเท่านั้น และเขาก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปอีกวันเรื่องราวก็เริ่มสยองขึ้น ชายชราดิ้นจนหลุดจากพันธนาการ เอามือตัวเองข่วนลูกตาที่บอดสนิท เพื่อหวังว่าจะได้เห็นโลกแห่งความเป็นจริงสักทีพูดตะโกนถึงเรื่องนรกสวรรค์ไปมาชวนให้น่ากลัว จับใจความประโยคซ้ำไปซ้ำมาได้ว่า ไม่มีสวงสวรรค์ ไม่มีการให้อภัย อยู่อย่างนี้ยาวนาน5 ชั่วโมง สลับกับขอร้องให้กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ช่วยฆ่าเขาซะ ผ่านไปอีกวัน ตอนนี้เขาพูดไม่เป็นประโยคแล้ว ได้แต่กรีดร้องและกัดเนื้อของแขนตัวเอง ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องรีบจับเขาไปล็อกไว้กับโต๊ะ ไม่ต่างอะไรกับคนบ้าสติหลอน หลังจากนั้น2 ชั่วโมง ชายชราจึงเริ่มสงบลง กลับมานั่งเฉยๆ หน้ามองขึ้นไปบนเพดานอันว่างเปล่า ด้วยน้ำตาที่ไหลอาบสองแก้ม ก่อนที่จะหันมามองนักวิทยาศาสตร์อย่างช้าๆ ราวกับว่าเขาเห็นเป็นปกติ และกระซิบด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่า ผมได้พูดกับพระเจ้า พระองค์ทอดทิ้งเราไปแล้ว ก่อนสัญญาณชีพของเขาจะดับลง ไม่มีหลักฐานชิ้นใดบอกได้เลยว่า เขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ประตูสู่พระเจ้า เรื่องราวสุดหลอนที่ยังคงเป็นปริศนา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ Pinko เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ไปก่อนค่ะ กระกระตู